เรื่องคือพิมรี่พายเนี่ยเขาเปิดคลินิกศัลยกรรม เสร็จปุ๊บเขาก็รับสมัครคุณหมอเนาะ
ค่ะ
ก็มีมิจฉาชีพคนหนึ่งเนี่ยครับ อ้างว่าตัวเองเป็นหมอ แล้วก็ไปเอาใบประกอบวิชาชีพแพทย์ของคุณหมอท่านอื่นเนี่ยมาบอกว่าเป็นของตัวเอง
อืม
แล้วก็มาสมัครงานที่นี่ มันก็เลยเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ พิมรี่พายเขาก็ออกมาขอโทษจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ล่าสุดก็เดินทางไปที่โรงพักพร้อมกับทนายนะครับ ยืนยันว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแน่นอนนะครับ นี่ครับเป็นภาพของพิมรี่พายนะ เข้าไปแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภค หลังถูกนางสาวอาลินดา สาวที่แอบอ้างใช้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมของหมอท่านหนึ่ง มาสมัครงานเป็นหมอประจำที่คลินิกอีสคิวสาขาห้วยขวางทำให้ตัวคลินิกเนี่ยได้รับความเสียหายครับ
เราก็ตรวจสอบ คือรื้อเลยอะปรากฏว่าหมอของเราที่เรามีทั้งหมดเนี่ยจริงหมด เราเพิ่งเราเพิ่งพบว่า หมอปลอมคนนี้แอบอ้างมา จากใจจริงของพิมรี่พาย พิมพ์ ขอโทษ คุณหมอท่านนี้ เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งพิมพ์ขอโทษลูกค้า ที่มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เนี่ยคุณผู้ชมครับ พิมรี่พายก็ยกมือขอโทษคุณหมอที่ถูกสาวคนนี้นำชื่อไปแอบอ้างจนเกิดความเสียหาย พร้อมขอโทษลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการกับหมอเถื่อนรายนี้ พิมพ์เองบอกว่าหลังจากนี้จะเร่งเยียวยาลูกค้าทุกคนที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ นอกจากนี้ครับ พิมรี่พายยังยืดอกน้อมรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว บอกว่าเป็นเพราะความเชื่อใจก็ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ถ้าจะถามว่าโทษใครก็ต้องโทษตัวเอง เพราะไม่ตรวจเช็คประวัติหมอเนี่ยละเอียดอย่างเพียงพอ ฟากด้านคุณหมอหยกนะครับ คุณหมอที่ถูกแอบอ้างชื่อเนี่ยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ยืนยันว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศ ส่วนในเรื่องของคดีความนะครับ เบื้องต้นเนี่ยตำรวจกองกำกับการ สี่ ปก ปคท จะเร่งสอบสวนแล้วก็จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด เพื่อออกหมายจับนางสาวอาลินดามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ส่วนอีกประเด็นที่หลายคนอยากทราบเกี่ยวกับฟิลเลอร์ที่คลินิก อีส คิว นำมาใช้กับลูกค้าเนี่ยใช่ของบริษัทกาวเดอร์มาประเทศไทยหรือไม่ เพราะมีลูกค้าของคลินิกหลายคนสอบถามไปที่บริษัทเป็นจำนวนมาก ล่าสุดทางด้านบริษัทเกาเดอร์มาประเทศไทยจำกัดก็ได้ออกมาชี้แจงถึงการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นี้ครับในประเทศไทยบริษัทได้ตรวจสอบฐานข้อมูลเกี่ยวกับการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวแล้วก็ยืนยันว่าคลินิก East Q สาขาห้วยขวางไม่ได้ส่งซื้อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวผ่านทางบริษัทแต่อย่างไรครับ
พิมพ์สั่งซื้อมาจากหลายที่มากเลยค่ะที่เขาซื้อต่อกันมาจากบริษัท นะคะ มีเอเจนซี่มากมายที่รวบรวมยาให้พิมพ์พิมพ์สั่งทีเดียวตุ้มจบเอาอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่เขาก็รวบรวมกันมาไม่ได้สั่งซื้อจากบริษัทแม่โดยตรงค่ะเพราะว่ามันหลายเรื่องพิมพ์สั่งหลายยาสั่งหลายครั้งสั่งหลายกล่องสั่งจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ย พิมพ์สั่งกับเอเจนต์หลายๆที่แล้วเขาก็รวบรวมของมาให้ค่ะถ้าอยากรู้เนี่ย
อ่ะแต่มันก็จะมีเซลล์ขายยาอยู่แล้วเนาะที่เป็นเอเจนต์ตัวกลางอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้พิมรี่พายเขาได้ LIVE ขายคอร์สทำหน้าของคลินิกตัวเองในราคา ห้าพัน โบท็อก หนึ่งร้อย ยู บวก fat ยี่สิบ ซีซี แล้วก็ฟิลเลอร์ สอง ซีซี ถือว่าราคาเนี่ยถูกมากนะครับ
อืม
แล้วก็มีคนจองคอร์สจำนวนมากวิธีการคือลูกค้ายังไม่ต้องจ่ายราคาเต็มเพียงแต่ให้โอนเงินมัดจำมาก่อนพอจะมาทำก็ค่อยติดต่อจองคิวสามารถเก็บคอร์สได้หกเดือนต่อมาคนที่จองคิวแล้วติดต่อแอดมินคลินิกไม่ได้ ก็เลยไปรวมตัวคุยกันในไลน์ก่อนจะมีผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มบอกว่า ชื่อหมอที่อยู่ในคลินิกเนี่ยคือชื่อของเธอเธอโดนปลอมใบประกอบวิชาชีพ สำหรับข้อมูลของหญิงที่ปลอมชื่อและใบประกอบวิชาชีพหมอเนี่ยมีคนให้ข้อมูลมาว่าใช้ชื่อเล่นว่าหมอแพทย์เคยบอกลูกค้าว่ามีคลินิกส่วนตัวอยู่ที่ย่านรังสิตด้วยนะ
อืม
มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าวันนี้ในกลุ่มของลูกค้าที่จองคิวแล้วไม่สามารถติดต่อแอดมินได้จะเดินทางไปรวมตัวเรียกร้องกันที่หน้าคลินิกเพื่อจะทวงถามเรื่องนี้แหละ ขณะเดียวกันทางคลินิกก็ออกมาบอกว่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการเงินมัดจำคืนเนี่ยให้ติดต่อไปที่ ไอ ดี ไลน์ ของคลินิกได้เลยครับ
แฉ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 ข่าวเช้า